ถ้าจะซื้อกล้วยก็ต้องทำการนะคะซื้อ voucher เอาเงินสดไปซื้อ voucher ก่อนเพื่อเอามาซื้อกล้วยสามร้อยบาทจ่ายครั้งเดียวจบเคลียร์นะคะมาแล้วก็ตัดสินใจเอานะคะจะซื้อไม่ซื้อนะคะไม่ต้องงึกต้องงักตัดสินใจเอานะคะอ่า วิธีการซื้อ voucher เมื่อสมัครมาแล้วนะคะซื้อเพื่อต้องการไปทำสวนกล้วยให้มาที่ ซื้อ voucher ตรงนี้ค่ะเข้าได้สองทางกดซื้อค่ะ มันเข้ามาหน้านี้นะ ให้เราใส่ยอดสามร้อยตรงนี้ ตรงนี้มันจะเด้งอัตโนมัติเลือกปกติค่ะ เลือกปกตินะ เลือก คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ สนใจสมัครผ่านลิงก์เข้าระบบล็อกอินแล้วซื้อ voucher เลยค่ะกดสร้าง คิว อาร์ code ตรงนี้ ทำตามไลฟ์ไลฟ์นี้คือดูจบไปทำเงินได้ทันที ให้แคปหน้าจอเนี่ยให้แคปหน้าจอ หรือเซฟ คิว อาร์ code ตรงนี้ไว้ แล้วมันจะไปอยู่ในอัลบั้มโทรศัพท์ ให้คุณเนี่ยค่ะอ่ะ สมมุตินะไปเข้าไปในแอปธนาคารเล็กสมมุตินะอ่ะ จริงๆคืออ่าโทรศัพท์ที่ไว้มีโอนเงินน่ะของเล็กมันจะอยู่อีกเครื่องหนึ่งเนาะให้คุณเข้าไปที่สแกนเนี่ยค่ะสแกน คิว อาร์ code เนี่ยถ้า คิว อาร์ code ของ นะคะ อ่าทางไทยพาณิชย์อยู่ตรงนี้แต่ถ้ากสิกรมันจะอยู่ข้างล่างแต่ละธนาคารหาเอาคำว่าสแกน คิว อาร์ code คุณก็ไปเลือกสแกนนะคะที่เราแคป คิว อาร์ code เมื่อกี้เนี้ยเราก็ไปสแกนโอเคไหมคะเมื่อสแกนเสร็จแล้วเงินมันจะเข้าช่องซ้ายมือทุกครั้งที่เติม voucher ได้เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ หลายคนเติม voucher เงินมาจากไหน ใครเข้าใจแล้วว่าเงินมาจากไหนกดหนึ่งทุกครั้งที่เติมได้เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งให้แล้วไม่เอาคืนสะสมไว้ช้อปปิ้งต่อโอเคไหมคะเติมบาทหนึ่งก็ได้ค่ะเติมเท่าไหร่ได้ ทุกครั้งที่เติมเคลียร์ไหมคะที่นี่ใจดีไหมคะเข้ามาทำธุรกรรมแค่เติมเงินน่ะไม่มีใครเอาเงินเราไปเลยบริษัทไม่ได้เอาไปเล็กไม่ได้เอาไปคนแชร์คนไลค์คน add เพื่อนไม่ได้เอาไปแถมได้เงินเพิ่มด้วย ดีไหมธนาคารยังไม่ให้เราเลยเพราะฉะนั้นอ่านะคะเติมแล้วได้เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วให้กดมาที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงมอเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวรอเขานะคะอัปโหลดสักครู่นะคะมันเมื่อคุณนะเข้ามาแล้วให้เลือก Happy Food ตรงนี้ค่ะกดเข้าไปค่ะ สำหรับคนใหม่กดเข้าไปนะคะ อ่า โอเค แล้วมันจะขึ้นแผงนี้ค่ะคุณต้องเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์คนที่ซื้อแล้วหนึ่งรหัสซื้อได้แค่ครั้งเดียวไม่สามารถซื้อซ้ำสองได้แม่เล็กมีแล้วโอเคไหมแต่ถ้าคนยังไม่ได้ซื้อมาใหม่หน้าตาจะขึ้นแบบนี้มันจะมีให้เราซื้อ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  buy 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 คือซื้อเลือกซื้อกล้วยก่อนโอเคไหมคะจิ้มไปที่กล้วยปุ๊บเขาจะขึ้นว่ายืนยันการซื้อก็กดยืนยันค่ะเมื่อคุณซื้อเสร็จ ให้กดเข้าไปที่ต้น ไม้นี้ค่ะ กดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปค่ะ จะมีต้นกล้วยงอกมาหนึ่งต้น โอเคไหมคะ ต้นกล้วยเราหน้าตาแบบนี้ มีผลกล้วยหกหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ กล้วยเมื่อขายได้หนึ่งหวี ได้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหวี แบบนี้ โอเคไหมคะ นี่คือการขายสินค้าดิจิตอลค่ะ หาเงินในโลกอนาคตก่อนใครค่ะ กล้วยหนึ่งต้นสามารถทำกำไร มีเงินไหลเข้าตลอดชีวิตค่ะ จ่ายครั้งเดียวจบสามร้อยเอาไหมคะ แล้วจะมีเงินไหลเข้าช่องซ้ายมือแบบนี้ค่ะ ของเล็กเป็นแสนเลยเห็นไหมคะ แล้วเล็กใช้เงินไปเยอะแล้วนะคะ เป็นแสนเหมือนกันแต่เงินงอกตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่เคยหมดค่ะ มีเงินงอกตลอด